สวัสดีวัยรุ่น Wild Rift สนใจปกป้องโลกรุนเทอร่าไปกับลูเซียและ Senna ไหม เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Sentinel of Light ซื้อแชมเปี้ยนหรือ skin สุดเท่ของลูเซียและ
I'll get us through this.
Senna เพียงเข้าไปที่ Codashop บริการเติมเกมที่ดีที่สุด ช่องทางให้เลือกเพียบ ไม่มีบัตรเครดิตก็เติมได้ ปลอดภัยแน่นอน เพราะใช้แค่ชื่อในเกมเท่านั้น
The lanes are swapped.
ไฮโอไฮโอสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ เรามาเล่นเซนนาตำแหน่ง
Welcome to Wild Rift.
AD
I'm not running from them anymore.
ก็สำหรับตัวนี้นะคะ เรา จะเน้นออกของเป็นสาย
They're running from me.
Unity นะ เพราะว่า Senna เนี่ย ไม่มี mobile แล้วก็ตีช้าด้วย
Minions have spawned.
ก็เลยต้องเล่นเป็นบิวนี้
Don't make this personal.
ไหนอะ
I'm not nice.
support ผมอะเราจะเพิ่มประสิทธิภาพของ Senna ด้วยการใช้ rune มือเขียว ขโมยเลือดจากศัตรู
That's enough.
เนื่องจาก Senna เขาตีไกลไง
I forgive. No one else.
ใช้ skill ก็ไม่ต้องอะไรมากนะ เพราะว่า skill มันแบบอันใหญ่อยู่แล้ว
The only way out of the mist is through it.
อะ ไวๆ เลยก็ กด skill แล้วก็ตามด้วย auto ล็อกขา เขาเฮียละ
Small talk wasn't really part of my training.
หมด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 มันจะยิงเบานิดนึงอ่ะ Senna ช้าด้วย
First blood. Enemy slain.
เฮ้ยเคนชิป
I forgive. No one else has to.
Enemy slain.
สวยมากเพื่อนนายซื้อเอามันอื้ออ่ะอื้ออ่ะ item ที่เราจะออกนะชิ้นแรกขอน้ำแข็ง ทำให้ ตี slow
Bottom turret is under attack.
และต่อ ไปออกเป็น
Small talk wasn't really part of my training.
Black Cleaver นะ เมื่อ auto เนี่ยจะวิ่งไวแล้วก็เจาะเกราะด้วย
On my way.
เจาะเกราะเนี่ยมันจะเห็นผลตอนช่วง late game นี่แหละเจ๋ง ใครเล่น ใครซา
The only way out of the mist is through it.
เล่นจิงมามันก็จะหงุดหงิดหัวใจนิดนึง เฮ้ย วับ
You have slain an enemy.
ปั๊มปั๊มปั๊ม
Ally slain.
โอ้ย slow เนาะมันยังไม่มี rune Dark Harvest ไง ก็เลยแบบได้แค่นี้อ่ะ
I forgive.
ไม่แน่โดน โด น
No one else has to.
ไวกว่านี้ไวกว่านี้เซนน่ะ
Death is always in range.
ไวกว่านี้
Middle turret is under attack. You have slain an enemy.
Visual sound มันคล้ายๆกับเวน skin Sentinel แหละ เฮ้ยย่าเฮ้ยย่าโดนครับโดนอ่ะเอาเขียนชิปไปหาเพื่อนด้วย เอ้ย ได้ได้ได้เอ้ ย
Top turret is under attack.
ปิ้ว เอ้าอย่างนี้นะ
You are on a killing spree.
ต้องเสียวแฟดเลยอ่ะ โห เอ้ย คุณแฟน คุณแฟนอยาก จะโดน
I can do the hard way.
สไลด์ไปไหน
The Rift Herald has spawned.
เฮ้ยโดนชามไปลูเซียนลูเซียน ลูเซียนไม่ตายจริงนี่
Ally slain.
Part of my training.
เสียดายอ่ะลูเซียนไม่ตาย โอ้ยเดี๋ยวดัน minion เคลียร์ wave นี้ออกไปก่อน มาแม่มาแม่
That's enough.
รอซื้อสุดๆ เอาไง
Bottom turret is under attack.
อ้าว
Lucian thought I was lost.
Enemy slain.
กำลังไปค่ะกำลังไป
Death doesn't leave scars.
ห นักปืนนิดนึง
Enemy slain.
หลังยุ่ง จังอะ
Middle turret is under attack.
ไปเปลี่ยนเป็นลูเซียนดีกว่าลูเซียนบางกว่า
Ally slain.
เดี๋ยว อันนี้ไปล็อกขา
Enemy double kill.
Small talk wasn't really
นายซื้อเอากำเพื่อนตายน่าจะ
Bottom turret is under attack.
Death is
ติ
Rampage.
always in range.
มาเอาอะไรมาทำไม
I'll pass.
โอ้พาลุงบัมมาด้วย
Bottom turret is under attack.
เฮ้ยยะ เพื่อนผมมาแล้ว
Enemy slain.
ไม่ ตัวนี้เขา
Enemy slain.
ไม่ได้สักคิว
On my way.
เราไปช่วยกลางกันดีกว่าเพื่อนมา
Killing spree.
มุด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  ให้ผมเอสแล้ว เอง
Death is always in range.
สโลว์อะ บาย
You are unstoppable.
อีวี่อีวี่อีวี่ ล็อกขา นี่โดนหลายคนนะ
Enemy killing spree.
ขัดใจจังวะ นิดนึงเขาทำไมไม่ตายอีก โอ้ยใกล้ๆนี่ก่อนก็ได้
You are dominating.
โอ้ยโดนชามโดนชาม
Ally slain.
อยู่นี่อยู่นี่
Rampage.
ไม่ได้คิว
Shut down.
เดี๋ยวไปช่วย แป๊บหนึ่ง เอามาอ้อมมาทางนี้ ไอ้นี่นะคะ
I forgive.
ลูเซียนก็จะ มา
Top turret is under attack.
No one else has to.
ล็อกขา
Danger.
The hard way.
นี่แหละเอสเลียว ไป
First turret destroyed.
ไป หมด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 
You are godlike. Baron Nashor has spawned.
ไม่มีมานานแล้วว่ะ
Unstoppable.
จะล้าสักหน่อย
Lucian thought I was lost.
ไปเลยล็อกขาอ้าวไม่โดน
Death is always in range.
เอ้ยนี่เราเองลูเซียนจำ Senna ไม่ได้เหรอ โกรธแฟนเฉย ไอ้วิวิตัวแดงแดง สวยมาก
Enemy slain.
เฮ้ยยะ
Enemy slain.
ลาช็อต
Small talk wasn't.
ลาช็อต
Dominating.
ลาช็อต ขอลาช็อตสัก คน
Middle turret is under attack.
ไม่ได้สักคน
Godlike.
ของใกล้ฟูแล้ว ข้างหลัง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไงอะจระเข้ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง มานาไม่ค่อยพอ ต่อ
The dragon has spawned.
Death is always in
Enemy slain.
เอากำ
Lucian thought I was lost,
ลูเชียน ปุ้
but I was only changed.
ง
Legendary. Top turret is under attack. Shut down.
เย้
You're legendary.
ไปโดบูมา
Turret lost.
เอสเรลทำอะไรอ่ะ อ่ะ
Die again?
ผิวป้อม
You're legendary.
มีเล่นไหมครับ มี
Small talk wasn't really part of my training.
จระเข้ด้วย
Wanna kill me?
มันจะโดด มันจะ โดด
Get in line.
สวยจ้า
Top turret is under attack. You're legendary.
เฮ้ยโลเซียนโลเซียน ขอเลสแป๊บ เลสกันเลสกัน เฮ้ย ไอ้นี่มัน แบบ
Top turret is under attack.
ขโมยเลสเฉย นิสัยไม่ดีตีตั้งนาน
The only way out of the mist is through it.
เฮ้ย โนแล้ว ล็อกขา
Enemy slain. Ally slain.
ไม่เขาจะจบแล้ว
Enemy slain. Double kill.
เอสเลียว GGWP ค่ะ โอเค มาเกมที่2
Welcome to Wild Rift.
กันเกมเมื่อกี้จบไวไปหน่อย ยังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย แล้ว mid for top lane เนี่ย
I'm not running from them anymore.
ไหวไหมเนี่ยเจอนาซัต
They're running from me.
ไปเข้าไปแอบ
Lucian thought I was lost,
เดี๋ยวมีคนเดินมา นี่
but I was only changed. That's enough.
ไปไหน ไปไหนจ๊ะ แปด หิวด้วย <laughs> 2 spell โคตรคุ้ม เฮ้ยระวัง
Wanna kill me? Get in line.
นี่ แมทอัพสู้ไม่ไหว ต้องรอไว้ผ้าก่อน ห้าวนักเหรอฮะ ล็อกขา เอ้ย มันติด มันอยู่ใกล้มินเนี่ยนแล้ว
Small talk wasn't really part of my training.
มันโดนด้วย เวลาของเราใกล้มาถึงแล้วหมอไฟเลเวล5
Death doesn't leave scars.
โอ้ยโดน เอ้าไม่เอาตีตัวนี้อ่ะ หายยาก ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใจเย็นใจเย็น
Ally slain.
Lucian thought I was lost,
เฮ้ยเดี๋ยวตาย
but I was only changed.
เอา Senna หิวแล้วด้วย ช่วยหน่อยมุนโด
Engage.
มุนโดออกมาเร็ว เขาต้องมาเขาต้องมาแน่ๆเขา ยังไม่รู้
Die again?
On my way.
I'll pass.
Enemy killing spree.
The dragon has spawned.
เอานี่ไป ไม่โดนอีก ไป
Enemy slain.
นายเสือ ฉันกำลังไป
Danger. On my way.
วิ่งช้านิดนึงปืนหนัก มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Lucian thought I was lost,
ปิ้วปิ้ ว
but I was only changed.
อ้าว ติด
You have slain an enemy.
ตาย
Middle turret is under attack.
เฮ้ย slow แล้ว slow แล้ว ตาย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  เอ้าโหเอ้ย
Small talk wasn't really part of my training.
ติดชิว มิวอีก มาดิ slow แล้ว slow แล้ว
Enemy rampage.
ไม่ได้อ่ะ ไม่เป็นไรดีกว่าตาย
Enemy slain. Shut down.
Lucian thought I was lost,
เคลียร์นี้แล้วกลับบ้าน ละ
Ally slain.
but I was only changed.
อ้าว
The Rift Herald has spawned.
ดูดีไม่ หวั่นอี
You have slain an enemy.
หนีไปเพื่อนหนีไป
Middle turret is under attack.
เอา slow slow
Ally slain.
Small talk wasn't really part of my training.
ไหวปะ
Death is always in range.
โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เกือบ เฮ้ยมังกร มาเร็ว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  อย่าให้มังกรฟรีแล้วใครมันกดยอมเนี่ย
The enemy
ไม่ทัน ว่ะ
Kill me?
team has slain the dragon.
Get in line.
ตรงนี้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 
Lucian thought I was lost,
Middle turret is under attack.
เฮ้ยเฮ้ยยาโอ อะ
but I was only changed.
Top turret is under attack.
เฮ้ย ไปซะ
You are on a killing spree.
เลนก้า
Double kill. Rampage.
I can do the hard way.
ทำไรมิดฟอร์
Triple kill.
เฮ้ยควอต้าควอต้า
You are unstoppable.
อ้าว อดเลยควอต้า
Enemy slain.
No one else. That's enough.
ระวังระวังสวย
The enemy team has slain the Rift Herald.
ปิดฟ อร์ไปยาโอยาโอ ยาโอ
Top turret is under attack.
เซน่าอย่ายืนใกล้กัน
Killing spree.
เฮ้ยเฮ้ยท่านบอสมาท่านบอสมา
I forgive.
On my way.
วิ่งอ้อมมา ทางนี้ก่อน
No one else has to.
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ล็อกขา ท่านบอสท่านบอส slow ให้แล้ว รับไปกระสุนปืนใหญ่
You're dominating.
<laughs> ไว้สะทกสะท้านเลย ท่านบอสตัวหนา
If you're only dead, count yourself lucky.
บอสไปก่อน
Retreat, retreat, retreat.
โอ้โหรัวครับพี่ครับพี่
Changed.
ไม้แหลมจังวะ
Engage.
โดนโดน เอากด QSS เลนก้าเลนก้า เลนก้าอยู่นี่ ตายเหมียว ไอเหมียวแฟน
Retreat.
เฮ้ย
Retreat.
มีคนห้าวไม่ยอมถอย กลับมาไหมเนี่ย ตายดิ
You're godlike. Has spawned.
มังกรมังกรมังกร ไฟห้ามพลาดเลย
Want to kill me? Get in line.
On my way.
เฮ้ยเลนก้า ไอเหมียวอยู่นี่เหมียวอยู่นี่
Lucian thought I was lost,
จับแล้ว
but I was only changed.
โอ้โหโคตรซีซี
Rampage.
เยาตรงนี้ครับ
On my way.
มามังกรดีกว่า เรียกมังกร เรียกมังกร
Middle turret is under attack.
อย่าพลาดนะเพื่อนนะ ใจนิ่งๆนะ
The only way out of the mist is through.
แล้วหาแล้ว
Your team has slain the dragon.
ยาวตายยาวตาย
You're legendary.
แรงมากครับตอนนี้ผม
Engage.
If you're only dead,
อยาก ได้อ่ะ
count yourself lucky. No death without life!
โอ้ไม่มีฟอ
Lucian thought I was lost,
ท่านบอสท่านบอสมา
but I was only changed.
เฮ้ยหน้าป้อมนะ เอาแหลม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  โดนสโลว์ก็ตายสิครับหูย
Unstoppable. Ally slain.
เฮ้ยเฮ้ย
Double kill.
โอ้โห double kill
Enemy double kill.
เล่นก้าเล่นก้า
Enemy slain. Ally slain.
ช่วยด้วย
Shut down.
Nice
You're legendary. Top turret is under attack.
red buff แป๊บหนึ่ง ไวๆนี่ เฮ้ยใครโอ้ยโอ้
On my way.
เอ้าขี้ขโมย มาหน่อยเพื่อน เอามาเอาคืนมา
Middle turret is under attack.
โดนโดนโดนเอาหู ปิ้ว
You're legendary.
I forgive.
ไอโอมันหนีไปได้โจรขโมยเลส
Enemy slain. Ally slain.
If you're only dead, count yourself lucky.
ไม่ถึ ง
Enemy double kill.
จะเอาจะเอามัน
Ally slain.
หน้า เฮ้อสโลเลยอ่ะ
Enemy slain.
ไปละ
You're legendary.
ข้างหลังข้างหลังยาโอโจร ขโมยเลส
Death doesn't leave scars.
แพ้หน่อยหูยโดน นั่นน่ะเมื่อกี้
Want to kill me? Get in line.
แต่ไม่ลอย
You're legendary.
นี่เอาคืนมา
Ace.
ได้แล้วราบิไฟต่อไปขึ้นเป็น IE ต้องการ เผาด้วย
Death is always in range.
ไปไหนกันเพื่อนเพื่อนไปไหนกันน่ะ เฮ้ย
Small talk wasn't really part of
เฮ้ย
Bottom turret is under attack.
เฮ้
You have been slain.
ย โอ้มันมีหมด
Shut Engage.
ทั้งแมวทั้งหมาเลย มืดมืดเงียบเงียบแบบนี้บาลอนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยบาลอนบาลอนบา ลอน
Small talk wasn't really part of my training.
On engage.
อ๋อเซน่าแฟด
That's enough.
เฮ้ย อย่าทำผ ม
You have slain an enemy. Double kill.
ชอบล้วงนะใช่ไหมฮะ
You have slain an enemy.
เอ้
Enemy slain.
โดนจับโดนจับ
Double kill.
ตาย นี่อาคาริไปล้วงหลังละ
Enemy slain.
Changed.
Enemy slain.
บอลลอนครับบอลลอน
Shut down.
I leave scars.
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมารับทางนี้
On my way.
เฮ้ยสวย
Enemy slain.
ไอ้เหมียวไอ้เหมียว
Double kill.
ตายตาย โอ้โห
Killing spree.
ไอ้สองคนนี้
Triple kill. You have been slain.
เพื่อนได้อยู่
Killing spree.
Easy!
Victory!